สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เขามารับชมแนวทางแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าแนวทางหวยฮานอยจ้าสูตรเม็ดเดียววันที่8เดือน5จ้าเมื่อนี้วันพุธจ้าวันพุธมื้อนี้ก็มีเล่าพัฒนาให้ด้วยจ้า สำหรับผลฮานอยเม็ดเดียวของวันที่7มื้อวานจ้า ก่อนสิไปชมฮานอยเม็ดเดียวของวันที่8กันเดียวมาเบิ่ง ผลสรุปย้อนหลังของวันที่7กันก่อนจ้า สำหรับแนวทางของเราเนาะให้ไปที่เด่นเด่นตัวเดียวจ้าคือเด่น7วิ่งลูดจ้าให้สำหรับเม็ดเดียวนี่คือให้เด่นตัวเดียวแข่น สำหรับผลเฉพาะกิจ284ผ่านไป2ตัวล่างเฉพาะกิจ57จับคู่เข้าไปที่75เปิดมารอบแรกคือปังเลย เด่น7วิ่งรูด7มา สำหรับรอบพิเศษนี่ถือว่าพลาดไปเนาะจ้ะผลคือ090ล่าง02สำหรับรอบปกติจ้า317เข้าไปที่71ตัวเน้นเต็มเต็ม รอบปกตินี่คือมาเน้นๆเลยจ้ะเด่น7วิ่งรูด7เด้ง ล่างปกติ18ผ่านไปสำหรับรอบ VIP จะ750 VP เด่น7วิ่งรูด7ของเฮามาลักลอยจะ7หามาอยู่หลักร้อยหลักสิบเนาะ2ตัวล่าง VP จะ76จับคู่ตัวจับคู่ไอ้จอยจับให้8คู่เนาะจ้ะบ่ถึง10คู่เนาะ ตัด76 6ออกมา76จะเลขพี่น้องกันเอาให้78มา76เด่น7วิ่งรูด7จ้ามาเด้ง สายวิ่งสายรูดของเฮาถือว่าปังเด้อจ้ะสำหรับ ฮานอยเม็ดเดียวมื้อนี้สายวิ่งสายรูดนี่สิได้น้อย VIP ด้วยเนาะจ้ะ76ตรงตรง แอดจอยจับคู่เข้า2น้อยจ้ะรอบเฉพาะกิจกับรอบปกติจ้า มื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้ะสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่8จ้ะ ก่อนสิไปรับชมฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเราจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้จ้ะสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆถ่ายยังบ่ทันได้ติดตามก็ฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้รอจ้ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับเม็ดเดียววันนี้ให้ไปที่เด่น3วิ่งลูดจ้า เม็ดเดียวนี่คือให้เด่นตัวเดียวแข่นจะจับให้แค่8คู่จ้า สำหรับเด่น3วิ่งลูด3เม็ดเดียวมื้อนี้จับคู่ไปที่30 31 32 35 36 37 38ตามด้วย39สำหรับเม็ดเดียววันนี้ขอเน้นไปที่38 39 30 31นี่คือตัวเน้นจะมักตัวใดชอบตัวใดกระจดไว้แค่ไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบจังคอยตามจ้าเม็ดเดียวนี่ก็คือซีน้อยเด้อจะเด้อเฉพาะกิจถึง VIP จ้าหรือว่าพี่น้อง FC มักอยู่ในรอบใดรอบพิเศษรอบปกติหรือว่ารอบ VIP อันนี้ก็ นำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบจังไดก็จังค่อยตามเนาะจ้าแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจากกะสิมีเข้ามีหลุดเนาะจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า